สนับสนุนโดยครีม เก้าหนึ่ง อี
ยังคงอยู่กับการแข่งขัน Masterkey คอนเสิร์ตแจ้งเกิดกับโจทย์เพลงสากลนะคะแหมน้องๆแต่ละคนนี่มีแฟนคลับมาเชียร์กันเยอะจริงๆ ซึ่งเมื่อวานก็ผ่านไปกับผลงานของน้องแจ็คกี้ วันนี้น้องลูกตาลจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนไปติดตามด้านในคอนเสิร์ตเลยค่ะ
ป้ายไฟเริ่มมากันเยอะขึ้นนะครับมาเรื่อยๆทุกสัปดาห์แม่ภูมิใจแทนน้องๆจริงๆมีแฟนคลับกันแล้ว และสำหรับนักร้องคนต่อไปนะครับสร้างผลงานมาค่อนข้างดีครับวันนี้เขาจะทำได้ดีขนาดไหนมาพบกับเขาเลยดีกว่า เอ็ม เจ็ด น้องลูกตาลครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน
วันนี้เรามาที่พัทยานะครับเอ่อ่
ใช
แร่องุ่นซิลเวอร์เลค
แล้วตื่นเต้นไหมคะขึ้นเวทีแล้วทำยังไงอะคะถ้าตื่นเต้น
ทำอะไรไม่ได้ก็ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นตื่นเต้นถือว่าดีตื่นเต้นเพื่อเป็นการ กระตุ้นให้เรามีพลังที่โอเคฉันตื่นเต้นแสดงว่างานนี้ฉันจะต้องทำให้ดีฉันจะต้องออกไปมอบความสุขให้พอ
ก่อนอื่นก็ต้องรู้สึกดีใจก่อนค่ะ เพราะว่าแบบมันจะคือมันไม่ใช่แบบว่าทุกคนอะที่จะได้แบบว่ามาหลังเวที แล้วก็ได้มาคุยกับพี่เบนก่อนที่จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าแบบเออเขาเป็น professional จริงๆ คือจากสังเกตเนี่ยพี่เบนเขาจะแบบว่าค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปอะค่ะ คือแบบแต่ละเพลงที่เขาจะร้องอะเขาจะไม่ใช่แบบว่า ร้อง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 แล้วก็จบอะไรเงี้ย คือเขาจะมีการคุยกับคนดูแบบบิวอารมณ์ก่อนว่าเออเพลงนี้ฉันจะร้องแบบนี้นะอะไรเงี้ย คือแบบทุกๆอย่างมันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอออกตัวนะครับว่าผมรู้สึก เขินนิดนึงนะครับที่ที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตวันนี้เพราะว่าโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีผลงานอะไร ออกมา ให้ทุกท่านได้ติดตามนานพอสมควรนะครับก็วันนี้ก็ฟังเพลงเก่าๆของผมไปนะครับ
คงเป็นเรื่องของ feeling feeling อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเออเราควรที่จะแบบแคร์คนดูให้มากๆพยายามที่จะส่งให้ถึงให้คนดูแบบว่า รับรู้สารในสิ่งที่เราส่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบความตื่นเต้นอะไรเงี้ยที่เบนบอกหลังเวทีว่าแบบเออทุกคนมีความตื่นเต้นหมดเวลาจะขึ้นเวทีแต่ว่าคือเราจะควบคุมมันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาบอกว่ามันก็เป็นข้อดีมันทำให้เราแบบ active ใช่ไหมคะก็อยากจะบอกพี่เบนว่าพี่เบนเก่งจริงๆค่ะแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากที่ได้พี่เบนมาเป็นโค้ชค่ะแล้วก็จะทำโชว์ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ก็สำหรับเพลงสากลจริงๆแล้วก็มีมีเยอะมากตอนแรกลูกตาลก็จะเลือกเพลง I Believe ของทาทาของสัปดาห์แดนซ์นะครับถ้าจะร้องเอาสนุกอ่ะพี่เป็นเชื่อว่าลูกตาลทำได้ดีแต่นี่มันคือนี่มันคือการแข่งขัน Bleeding Love นะครับของ Leona Lewis เพลงเพราะพอขึ้นมาปุ๊บเพราะเลย ดูน่ารัก มีความเป็นดีว่ามากขึ้นในตัวสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ลูกตาลจะปล่อยของอยากให้น้องมีมีความคิดสร้างสรรค์ในในการทำงานก็พยายามที่จะแนะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่พอลมไม่พอเราควรจะไปแอบหายใจตรงไหนอะไรแบบนี้แต่ว่าพวกลูกเล่นพวกลีลาว่าเขาจะไปสะบัดเสียงไปอะไรยังไงตรงไหนเนี่ยก็อยากให้เขาไปไปคิดค้นด้วยตัวเองก็พี่เบนเชื่อว่าลูกตาลก็จะทำได้ดีตามมาตรฐานลูกตาลอยู่แล้ว
พี่ลูกตาลเป็นไงบ้างพี่เบนว่า
ก็เครียดพี่เบนดุนิดนึงเขาอยากทำให้เราทำแบบดีขึ้นไปอีกอ่ะเออเขาก็แบบมีมาตรฐานของเขาใช่ไหมเครียดนะเครียดมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องเครียด
อืมใช่
มั่นใจตัวเอง มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองเหมือนที่พี่เบนเชื่อ เชื่อมั่นในตัวลูกตาลมาก ถึงแม้ว่ามันจะผิดผิดพลาดถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ถึงแม้จะ หลุดอะไร ทำด้วยความสุข ให้ให้ทุกคนเห็นว่าเรามีความสุขในการร้องเพลง ปล่อยตัวเองฟรีอ้าปากเยอะๆ
พอกรี๊ดเสร็จแล้วทำหน้าเหมือนไม่รับผิดชอบในสิ่งที่เธอทำไป
สู้
เอ็ม เจ็ด น้องลูกตาลครับ
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัททีวีทันเดอร์ ขอเชิญทุกท่านพบกับ Masterkey คอนเสิร์ตแจ้งเกิดรอบตัดสิน ใครจะได้รับการตัดสินให้เป็นผู้ชนะ ในวันที่ สี่ สิงหาคม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาแจ้งวัฒนะ ติดต่อรับบัตรเข้าชมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เข้าชมฟรี